มิ้ลกี้หนูแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยอาบน้ำดึกเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกแป๊บหนึ่งนะแม่หนูก็ชอบพูดแต่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสุดท้ายหนูก็ไม่ทำสักทีงั้นหนูขอเวลาอีกห้านาทีละกันก็ได้ก็ได้ มิ้ลกี้ไหนบอกอีกห้านาทีจะไปอาบน้ำไงลูกแม่ก็อุตส่าห์เชื่อใจนี่เลยมาตั้งสิบนาทีแล้วหนูยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยทำไมหนูถึงพูดไม่เป็นคำพูดแบบนี้เนี่ยลูกโอ้ยแม่จะอะไรกับหนูนักหนาเนี่ยวันนี้หนูขอไม่อาบน้ำหนึ่งวันละกันทำไมหนูถึงทำตัวสกปรกแบบนี้เนี่ยลูกหนูเล่นมาทั้งวันทั้งเชื้อโรคสิ่งสกปรกมันหมักหมมอยู่ในตัวหนูนะหนูไม่รู้สึกคันหรือเหม็นสาบตัวเองบ้างเหรอลูกไม่ค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกดีมากที่ไม่อาบน้ำลูกฉันทำไมพูดไม่ฟังแบบนี้เนี่ย มิ้ลกี้ตีสองแล้วนะลูกทำไมไม่ไปนอนอีกเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก ก็หนูไม่ง่วงอ่ะแม่ไม่ง่วงก็ต้องนอนนะลูกพรุ่งนี้หนูมีสอบเก็บคะแนนถ้าตื่นไม่ไหวจะทำยังไง โอ้ยแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอกหนูรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรพรุ่งนี้หนูตื่นไหวแน่นอนส่วนแม่ก็ไปนอนไปอย่ามายุ่งกับหนู เฮ้ย สายแล้วนี่นะฉันจะไปสอบทันไหมเนี่ยแม่อะทำไมไม่ปลุกหนูเห็นไหมหนูตื่นสายเลยเนี่ยก็หนูไม่อยากให้แม่ยุ่งไม่ใช่หรอแม่ก็ไม่ทำแล้วไงแม่นะแม่เฮ้ย ช่วงเนี้ยลูกของฉันมีพฤติกรรมแปลกๆกลับบ้านค่ำทุกวันจากที่พูดอะไรไม่เคยฟังตอนเนี้ยหนักเข้าไปอีกฉันไม่รู้จะทำยังไงกับลูกคนนี้แล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ ดิฉันเป็นครูที่โรงเรียนของเด็กหญิงมิ้ลกี้นะคะ
อ๋อคุณครูมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ช่วงเนี้ยเด็กหญิงมิ้ลกี้ไม่ตั้งใจเรียนเลยค่ะ การบ้านก็ไม่ทำส่ง แล้วก็ชอบโดดเรียนไปร้านเกมด้วยนะคะ ครูไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ถ้าโดดเรียนอีกครั้งอาจไม่มีสิทธิ์สอบได้นะคะคุณแม่ ครูอยากให้คุณแม่ช่วยเป็นหูเป็นตาอีกแรงนึงนะคะ
ฉันรับทราบแล้วค่ะคุณครูฉันจะรีบหาทางตักเตือนลูกนะคะ มิ้ลกี้อะไรแม่ครูโทรมาบอกแม่ว่าหนูชอบโดดเรียนไปร้านเกมจนแทบจะไม่มีสิทธิ์สอบอยู่แล้วหนูทำแบบนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยลูกจริงทำไมถึงทำแบบนี้ก็หนูขี้เกียจเรียนนะแม่ไม่ได้นะลูกหนูยังเด็กมีหน้าที่ต้องเรียนหนังสือแม่อย่าพูดมากเลยยังไงหนูก็ไม่ไปเรียนแล้วก็เลิกบ่นสักทีเถอะหนูรำคาญหนูยังเห็นแม่เป็นแม่อยู่หรือเปล่าเนี่ยทำไมพูดอะไรก็ไม่ฟังเลย
เล่นโทรศัพท์ใส่เลย ฉันไม่สนใจหรอก แม่อยากพูดอะไรก็พูดไปเถอะ
ทำไมทำแบบนี้
ไม่ตอบไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
ในเมื่อลูกไม่ฟังแม่แม่ก็จะไม่พูดอะไรอีกแล้ว นั่นแม่จะไปไหนอ่ะแม่จะไม่อยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปทำไมอ่ะแม่ก็หนูไม่เชื่อฟังแม่ยังไงล่ะในสายตาของหนูยังมีแม่คนนี้อยู่หรือเปล่าแม่คงอยู่บ้านหลังนี้ร่วมกับหนูไม่ได้อีกแล้วถ้าแม่ไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงในเมื่อหนูคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่แล้วงั้นอยากทำอะไรก็ทำเลย ไม่นะแม่หนูไม่ให้แม่ไปไม่แม่จะไป หนูต้องทำยังไงแม่ถึงจะเปลี่ยนใจอยู่กับหนู หนูต้องกลับไปตั้งใจเรียนแล้วก็เล่นโทรศัพท์ให้น้อยลง แม่พูดแม่เตือนอะไรก็ฟังกันบ้าง ตกลงต่อไปนี้หนูขอสัญญาว่าหนูจะเชื่อฟังแม่ทุกอย่าง